พระราชวังท็อกซูหรือท็อกซูกุง พระราชวังนี้เดิมทีเป็นที่พักของขุนนาง แต่ถูกปรับมาเป็นพระราชวังในช่วงที่มีวิกฤตของชาติ จุดเด่นของท็อกซูกุงคือการที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมของเกาหลีและวัฒนธรรมตะวันตกเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะซอกโชจอนที่มีลักษณะเป็นอาคารหินแบบยุโรป นอกจากนี้ยังมีถนนท็อกซูกุง Stone Wall หรือว่าท็อกซูกุงกิลที่เต็มไปด้วยต้นไม้เรียงรายและมีกำแพงหินของขอบวังอยู่ตรงนั้น เป็นสถานที่ที่โรแมนติกสุดๆ ยิ่งถ้าคุณได้ไปในช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ถนนเส้นนี้ทั้งเส้นจะเต็มไปด้วยสีเหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่รู้หรือไม่ในอดีตถนนนี้เนี่ยมีตำนานว่าถ้าคู่รักได้มาเดินด้วยกันนะคะ อาจจะเกิดการหย่าร้างเกิดขึ้นค่ะ เพราะในสมัยก่อนเคยเป็นทางเดินไปสู่ศาลครอบครัวของเกาหลีนั่นเอง แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ ไปเดินได้นะคะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่ท็อกซูกุง เดินทางมาง่ายมากๆ แค่ลงสถานี City Hall หรือชีช่อง สาย หนึ่ง สายสีน้ำเงิน หรือสาย สอง สายสีเขียวมองหาทางออกที่ สอง หรือ สาม ก็สามารถเดินเข้าประตูวังได้แล้วค่ะ